สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้ว มาดูการเงินของคนเกิดแต่ละวัน ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไรบ้าง มาดูกัน เริ่มจากคนวันจันทร์นะคะ เริ่มจากคนวันจันทร์มา การเงินของคนวันจันทร์ <laughs> จะได้เงินจากคนที่เข้ามาเขาเรียกยังไง วาจาเราเป็นเหมือนวาจาศักดิ์สิทธิ์ สาริกาลิ้นทองอะจะได้เงินจากเพศตรงข้าม แล้วถามว่าถ้าการ เงิน ดูไอ้นี่แล้ว การงานหนักกว่า งานจะยุ่งเหยิงมากเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยนะ คนเกิดวันจันทร์ อ่ะ ขอสามใบ ขอสามใบ เห็นไหม เงินจะเข้ามาแบบรัวรัวหลายทิศหลายทางเลยแล้วก็ คุณดูนี้นะ เห็นไหม จะถามถึงเรื่องความรักความรักก็เป็นดีคู่คอยสนับสนุนกันไป เห็นปะ เขาจะหลงไหลคุณ แล้วในการที่เราพูดอะไรมันก็ทำให้การพูดของเราอ่ะ วาจาศักดิ์สิทธิ์เป็นเงินเป็นทองได้ด้วยนะ เห็นไหมว่างานจะยุ่งมากเลยนี่ หลายงานมีหลายงานแล้วจะมีนี่รายได้เข้ามาแบบรัวๆเลย อ่ะ มาดูกันต่อ ของคนวันอังคารนะคะ วันอังคาร การเงิน อ่ะเมื่อกี้มันพูดเรื่องการงานไปด้วยเนาะก็เอาการงานด้วยเนาะการเงินการงานเนาะ อ่ะของคนวันอังคาร อ๋อช่วงนี้ชิลๆได้เลยนะคะ ในการเงินของคนเกิดวันอังคาร ชิลๆหมายถึงในที่นี้มีคนที่รักคอย support แต่ถามว่าเราอ่ะมีแอบมองแอบส่องเหมือนอยากจะหารายได้เพิ่มอยู่นะ อ่ะ สู้กับตัวเองเหนื่อยหน่อยนะ คนวันอังคารตอนนี้การเงินหนักหน่อยนะคะ อาจจะหามาไม่พอกับรายจ่ายเนาะ ค่อยๆนะคะ ค่อยๆแก้ไขปัญหาไปทุกอย่างมันมีทางแก้เดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะคะ เราอาจจะไม่เชื่อในสิ่งที่เรากำลังจะทำเราอาจจะไม่เชื่อว่าสิ่งนี้มันจะหารายได้ให้เราได้ยังไง คนวันอังคาร คุณลองทำดูก่อนก็ได้นะคะ ในสิ่งที่คุณคิดอ่ะมันอาจจะดีกว่าที่ ไม่ใช่ ในสิ่งที่คุณทำมันอาจจะดีกว่าสิ่งที่คุณคิดก็ได้เนาะอ่ะมาดูกันต่อค่ะ ของคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไง อ่ะมา ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คนเกิดวันพุธเหมือนจะมีธุรกิจมาหนุนนำ เหมือนคิดอยากจะทำอะไรเพิ่ม แล้วก็มีคนที่เขามีอำนาจเขาจะยื่นมือเข้ามาช่วยเรา เราต้องไปเกี่ยวกับคนที่มีอำนาจที่มีอิทธิพล อ่ะ มาอีกแล้วเห็นไหมคะ เราอะ การงานเราจะดีขึ้น งานที่เราอยากจะทำเพิ่ม เรามีโอกาสที่จะได้ทำเพิ่มนะคะ แล้วก็การเงินของเราเราสามารถหาเงินได้โดยวาจานะ แล้วก็เหมือนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยมาช่วยเหลือด้วย นะ อ่ะ มาดูกันค่ะของคนวันพฤหัส วันพฤหัส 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 งานเงิน บรรพบุรุษคอยเกื้อหนุนคุณอยู่ คุณกำลังได้เริ่มทำอะไรสิ่งใหม่ๆอยู่ใช่ไหมคะ คุณวันพฤหัส คุณกำลังได้เหมือนหาเงินเพื่อไปลงทุนให้มันเติบโต คุณได้ทำแล้วนะคะ คนวันพฤหัส อ่ะ ไม่มีอะไรให้น่ากังวลนะคะ เนี่ยของคนวันพฤหัส ดีนะคะ เนี่ยเห็นไหมพ่อแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษแล้วก็การเริ่มต้นใหม่ การเงินของคุณก็จะเติบโตค่อยๆเติบโตไปมากขึ้นกว่านี้ มาดูกันค่ะของคนวันศุกร์ การเงินการงานของคนวันศุกร์จะเป็นยังไง อุ๊ย โอ้โห เอาดีไหม คนวันศุกร์ มีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ให้ระวังเรื่องการค่าใช้จ่าย เรื่องเงินเรื่องทองให้ดีนะคะ เราอะหาเงินเก่งแล้วเราก็ใช้เงินเก่ง เราสามารถหาเงินได้มากกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำ แต่เพียงแต่ว่าเรื่องอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็นน่ะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายนะคะ เดี๋ยวมันจะดีขึ้น ถ้าถามเรื่องการงาน การงานของคุณมีโอกาสที่จะเติบโตไปในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ เนี่ย คุณดูนะ อ่ะ อันนี้ไม่เป็นไรนะ อ่ะ เห็นไหม แล้วสุดท้ายก็เติบโต อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อ คนเกิดวันเสาร์ มา คนเกิดวันเสาร์ การงานการเงินของคุณจะเป็นยังไง ไม่มันเลย ขอแบบนี้แล้วกัน มาง่ายดี คนเกิดวันเสาร์ ในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไม่ได้ ในสิ่งที่คุณคิดว่ามันทำไม่ได้นะคะ คนเกิดวันเสาร์นะ คุณทำเลยค่ะ เพราะทุกอย่างมันคือเงิน อะไรที่ไม่ได้เงินคุณไม่ทำอยู่แล้ว มันไม่คุ้มค่าเสียเวลาของเรา คนวันเสาร์คุณสามารถทำได้ค่ะ คุณอาจจะไม่เชื่อนะคะว่าการขายของในโลกออนไลน์มันจะสร้างเงินให้คุณได้อ่ะ คุณลองลงมือทำเลยค่ะ คนวันเสาร์คุณมีโอกาสที่จะเติบโตได้ดีมากกว่านี้นะคะ เห็นไหม ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ การเงินเข้ามา คุณลองทำเลยค่ะ คิดแล้วทำ มันจะดี งานเข้ามาเงินเข้ามาตามแน่นอนมาดูกันต่อค่ะ ของคนวันอาทิตย์ การงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงต่อ อู้ พระพิฆเนศเลย ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคุณอยู่ ถ้าเป็นฝั่งผู้หญิงก็จะมีผู้ชายที่คอยสนับสนุนคุณอยู่ ให้หลีกเลี่ยงให้ระวังเรื่องงานสีเทานิดหน่อยนะคะ แต่ถามว่าจะราบรื่นไหมราบรื่นอยู่ค่ะ มีผู้ใหญ่หนุนนำมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเปิดทางให้ คนวันอาทิตย์นะ แล้วก็ อ่ะ มา ไพ่อยากบอกอะไร ให้คนแต่ละวัน เรื่องการเงินการงาน คุณสามารถเติบโตได้นะคะ ให้ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายก็พออะไรที่ไม่จำเป็นเราควรจะทิ้งไปก่อนเนาะ อ่ะ เห็นไหม มันมีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณอยู่นะ แต่คุณยังไม่อยากสนใจแค่นั้นเอง ถ้าคุณสนใจคุณเปิดใจยอมรับ คุณจะเจอสิ่งที่ดีๆแน่นอน เห็นปะ คุณจะใช้ชีวิตได้แบบชิลๆเลย ตอนนี้คิดอยากทำอะไรคิดดีๆ แล้วก็ทำให้ใช้ สติ เหนืออารมณ์ เนาะ แล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น ไม่มีอะไร ที่เราทำไม่ได้ อยู่ที่ว่าเราจะทำได้หรือไม่ใช่ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ อยู่ที่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง พวกคุณเก่งนะคะ เก่งอยู่แล้ว เชื่อมั่นในตัวเองไว้ใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเดินหน้าต่อได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย